ถ้าเรามาซื้อสายชาร์จที่รองรับกำลังไฟสูงๆนะครับผมเอาไปชาร์จกับ iPhone หรือ Android ตรงนี้ และกำลังไฟมันเกิน มันจะปลอดภัยกับมือถือเราหรือเปล่าเนี่ยเป็นสิ่งที่เราเข้าใจผิดกันเยอะมากนะครับว่ากำลังไฟวัตต์ของสายที่มันหนักๆเนี่ยชาร์จไป iPhone มันจะพังนะยังไม่ใช่นะครับจริงๆยิ่งสายรับวัตต์เยอะนะครับผมถือว่ายิ่งดีอยู่แล้วนะถ้าไฟอะไรยังไงใช้ต่อกับเครื่องอะไรที่มันต้องการไฟแรงมันก็จะส่งให้ได้ไงซึ่งมันก็อยู่ที่ว่าเครื่องเหล่านั้นเนี่ยรองรับกำลังไฟได้สูงสุดเท่าไหร่นะครับมันก็เหมือนเรามีท่อประปาท่อใหญ่ๆนะครับผมน้ำจะไหลน้อยแต่มันก็ไหลได้อยู่ดีใช่ไหมล่ะแต่ถ้าน้ำไหลมาเยอะๆเนี่ยมันก็สามารถรองรับได้ไงแต่ขอเถอะอย่างแรกคือถึงจะรับวัตต์เยอะนะครับขอเป็นสายที่ได้มาตรฐานขอเป็นสายที่มันดีๆหน่อยอย่างเช่นสายตัวนี้ก็โอเคเลยเราตรงนี้เป็นสาย antimonster นะครับผมสายชาร์จ loop นะฮะพี่ไออุ้มนั่นเองซึ่งตัวนี้รองรับกำลังไฟได้ถึงสูงสุด240 วัตต์ไปเลยยังไงล่ะนะครับมาพร้อมกับสีสวยๆและได้รับมาตรฐานแน่นอนนะครับใช้งานกับ iPhone Samsung Oppo Vivo Xiaomi Realme อะไรต่างๆตัวนี้ไม่มีปัญหา
ไม่มีปัญหา
และเห็นว่าราคานะครับผมจากตอนเปิดมาประมาณ600นะฮะแต่ในอาตี๋รีวิวเนี่ยบอกเลยว่าราคาพิเศษแน่นอนนะไม่เชื่อลองกดดูได้ในตะกร้านะครับผมแต่บอกเลยว่าของหมดบ่อยอยู่นะถ้าไม่เจอตะกร้าแสดงว่าของหมดถ้าตะกร้ามาแสดงว่าของมีเพราะฉะนั้นรีบกดดีๆแล้วนะจ๊ะ